สวัสดีครับเซฮายนี่ผมพ็อกไทยนะฮะ อย่าตกใจนะฮะวันนี้เรามาอะไรแปลกๆนี่ครับนี่เห็นกำลังซ่าๆนี่ มีพ่อครัวมือหนึ่งในจังหวัดลพบุรีนะครับ ราดหน้ามหาศึกตัว นะฮะ ร้านนี้ขายดีมากนะบอกไว้ก่อน นี่ราดหน้าราดหน้า อยู่ตรงแถวซอย เนี่ยถ้าคุณขับรถมาทางแทปทาว์นะฮะจะเข้าซอยด้านนี้นะครับ นะฮะที่ทางจะไปพิญญา แล้วคุณเข้าเลี้ยวมาเนี่ย ก็จะเห็นราดหน้าทีร้านตรงนี้นะฮะ นะครับ คนผัดหน้าตาดีนะฮะ นะครับผม นี่แหละจะมาอยู่ที่เนี้ยประจำ
จานใช่ไหมครับ
ก็ไงเดี๋ยวต้องขอขอบคุณไอ้ บริษัทนี้ด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณท่านด้วยเพราะว่าท่านคอยสนับสนุนรายการอยู่ นะครับ ถ้างั้นก็ขอให้ใครมาเที่ยวลพบุรีนะฮะ แวะมาทานที่นี่ได้นะครับร้านอาหาร นะครับราดหน้านะฮะ ฝีมือดีที่สุดในจังหวัดลพบุรีราดหน้าที่นี่ นะครับ บ๊ายบาย